เดี๋ยวโค้งหน้าเนี่ยน้องเพชรเข้านอกนะ เปลี่ยนเลนโยก
โอ้
โยก โยก
รถทรงที่ยกสูงแบบนี้ผมไม่เคยหา feeling แบบนี้ได้มาก่อนและไม่เคยคิดว่ามันจะมีด้วย
ครับ
อันนี้คือผมพูดเรื่องจริงนะ ผมตกใจเลย พอเป็นรถตัวเองอ่ะเราเคยรู้ before after ก่อนทำและหลังทำมันไม่มีทางเป็นไปได้ ก่อนทำจะมา 120 แล้วก็ชากหลบอุบัติเหตุที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย ผมว่ารถผมคงพลิก แต่พอหลังจากเปลี่ยนมาแล้วลองการทดสอบเมื่อกี้ ผมมั่นใจขึ้นเยอะเลย
ครับ
อุบัติเหตุแทบจะเป็นศูนย์เลยอ่ะ เพราะว่ามันพอมันกลับ พอมันพลิกปุ๊บแล้วมันกลับมาเลย ผมให้10
ให้10 แล้ว
ให้ 10ถ้าเป็นโช้คเดิมช่วงล่างเดิมไม่มีกันโคลงเนี่ย ผมคงไม่ใส่อะ
นะ
เบรกด้วยซ้ำ
<laughs> ดูนะ100 110พี่จะเข้าแบบเนียนๆ กดสวนไป เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สนใจ แล้วยังคิดว่ามันจะจริงหรือเปล่า อย่าคิดครับอย่าคิดอย่างเดียวมาลอง
ต้องมาลอง
ที่เราทำทดสอบความปลอดภัยมีอยู่จริงไหม แต่ผมพูดได้เลยว่าที่ AC Power ของเราความปลอดภัยมีอยู่จริงครับและสัมผัสได้อุปกรณ์หลักที่ดี อุปกรณ์เสริมที่ดี ช่วยทำให้ออกมาเป็น feeling ที่สมบูรณ์แบบและได้ความปลอดภัยแบบนี้
ใช่ครับ
ฝากติดตาม AC Power ฝากติดตามน้องเพชรนะครับในละครช่อง 31แล้วก็
ครับผม
ช่องทางติดต่อ ของผมเบอร์โทร 0865991564 Facebook Fanpage กันโคลง AC Power TwinArms ช่อง YouTube Channel AC Power TwinArms เว็บไซต์ acpowerthailand.com สำหรับคลิปนี้ EP นี้ผมส้มเช้ง AC Power น้ำเพชรช่องวันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ